Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะไปทำใบขับขี่อันใหม่นะคะ ซึ่งอันเก่ามันหมดอายุแล้ว ห้า ปีนะคะ ก็ไปต่อ ห้า ปีเป็น ห้า ปีเนาะ ก็เขาบอกว่าตอนนี้จะไม่มีใบขับขี่ที่เป็นแบบตลอดชีพแล้ว จะมีแต่ สอง ปีเป็น ห้า ปี ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะ ก็มีอยู่ สอง แบบเนาะ แล้วก็สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะคะสำหรับ ห้า ปีเป็น ห้า ปีเนี่ย ต่อจาก ห้า ปีหมดอายุเป็น ห้า ปีนะคะ ก็จะมีใบ บัตร ใบขับขี่นะคะ ใบขับขี่เก่าที่หมดอายุนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงไปนะคะ สองอย่าง แต่ถ้าจะต่อ สอง ปีเป็น ห้า ปีเนี่ย ต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือใบรับรองแพทย์นะคะ เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูการเดินทางตอนนี้ต่ายได้คิวก็คืออบรมออนไลน์เรียบร้อยแล้ว หนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอบคำถามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบไปถ่ายแล้วนัดไปที่ เก้าโมงนะคะ เก้าโมง ตอนนี้ก็จะ แปดโมงแล้วยังไม่ได้เดินทางเลย แต่เราน่าจะเดินทางให้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เขาจะถ่ายเราสวยไหม
สวยไหมสวยไหม
เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มออกเดินทางกันได้ค่ะ ยังไงก็เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ แต่น่าจะใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ไม่ไกลค่ะแต่ว่าไปถ่ายอีกที่นึงเลย ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำงานนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงที่จองที่ทำงานเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเต็มไปจนถึงเดือนหน้าเลย ก็ต้องไปถ่ายอีกที่นึงก็คือไปที่ที่บ้านต่ายนั่นเอง ที่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านที่อำเภอเออที่อำเภอ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ที่อ่านคร่าวๆก็เขาก็จะทดสอบสมรรถภาพเราเหมือนเดิมก็คือ อะไรเขาเรียกว่าทดสอบสีทดสอบเวลาเหยียบเบรกเราอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือจะไปต่อใบขับขี่นะคะ ก็ต้องขับขี่ปลอดภัยนะคะ ก็คาดเบลเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งนั่นเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตาเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขนส่งค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว จะมีที่จอดรถให้เราไหมเนาะจะมีที่จอดรถให้เราไหมเนาะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ สำนักงานขนส่งจังหวัดลำพูนสาขาอำเภอบ้านโฮ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมเอกสารเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ แมสค่ะ อย่าลืมนะ ก็ใส่แมสให้เรียบร้อย ลืม ก็เตรียมเอกสารไป ตอนนี้ก็แปดโมงสิบห้านะคะ เดี๋ยวนั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งก็คงได้แล้ว งั้นเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราถ่ายบัตรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าถ่ายบัตรที่นี่กล้องเขาจะดีกล้องเขาจะสวย
กล้องเขาจะดีกล้องเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ
ก็จะได้บอกว่าทุกคนมาถ่ายที่นี่นะกล้องก็สวยอย่างเงี้ยเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปนั่งรอเขาก่อนนะคะ นั่งรอเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะแล้วก็ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมา มาอ่ารีวิวกันนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเราคงเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้แน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน เชิญทาน ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้านเอกสารนิดหน่อยนะคะ ที่บอกไปต้นคลิปว่าไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คือ เขาให้ใช้ใบรับรองแพทย์ทุกกรณีเลยค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าอย่างต่ายใช่ไหมคะต่ายห้าปี หมดอายุห้าปีต่อห้าปีก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็บัตรใบขับขี่ที่หมดอายุนะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ต้องใช้นะคะ ก็เขาบอกว่าตอนต้นคลิปสงสัยไม่ได้อัปเดตข้อมูลค่ะ ดูข้อมูลผิด นี่ได้มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาของนี่ของปีที่แล้ว เอ้ยของห้าปีที่แล้ว กับณปัจจุบันตอนนี้ แต่ว่า มันดูตรงไหนว่าหมด อ๋อ มัน เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยนะคะ อืม แทบจำไม่ได้ เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลย หมดอายุอีกทีก็คือเจ็ดศูนย์นู่นเลยนะคะ ห้าปี ใช่ไหมคะ ใช่ น่าจะห้าปี โอเค แล้วเดี๋ยว รายละเอียดนะคะ ที่ต้องเตรียมมา เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะแจ้งไว้ก็คือมี ทุกคนคะอ่าตอนนี้ก็คือเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ บริการดีมากๆเลยค่ะ เวลารวมกันทั้งหมดน่าอยู่ที่จะประมาณ สอง ชั่วโมงได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้รวดเร็วสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็ต้องไปอบรมออนไลน์มาก่อนนะคะ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลโหลดแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราจะบอกแอปพลิเคชันตรงนี้แปะแปะแปะรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าต้องไปทำอะไรบ้างที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็ดีมากเลยค่ะ ใช้เวลาก็คือบอกว่ามาถึงนี่แปดโมงใช่ไหมตอนนี้ยังไม่สิบโมงเลยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็คือมาดูว่าถ่ายบัตรกันเนาะต้องทำยังไงขั้นตอนยังไงนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าไปจะพาไปที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย